บ้านเดี่ยวโครงการพฤกษาดีไลท์ดอนเมืองรังสิตนะครับผม ใกล้มอรังสิตมาก ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเนาะให้เช่า เราลองเข้าไปดูด้านในกันนะครับ หลังนี้ข้อดีก็คือจะมีพื้นที่รอบบ้านเยอะมาก เจ้าของบ้านก็จัดการฝั่งหนึ่งเป็นพวก เอาไว้เก็บปั๊มพวกอุปกรณ์ต่างๆของเราเนาะจะคือฝั่งนี้ แล้วก็ทำหลังคาเพิ่มเรียบร้อยฮะ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเราสามารถปลูกสวนได้ตามสบายใจชอบเลยนะครับ พื้นที่จะเยอะมาก นี่ครับ เราลองเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะฮะ เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นครับผม ก็จะประมาณนี้ นี่ฮะ มีแอร์ทั้งหมด 4 ตัวเนาะทุกห้องเลยโอเค อันนี้ก็จะเป็นประตูออกไปที่จอดรถเนาะอันนี้โอเค ส่วนนี้ก็ห้องน้ำชั้นหนึ่ง นี่ครับ โอเค อันนี้ห้องเก็บของ เรามาดูชั้น 2 กัน ชั้น 2 ก็จะมี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำอยู่ข้างล่าง 1 อันละ ก็จะมีห้อง master ที่ทะลุประตูทะลุกับห้องน้ำ โอเค นี่นะครับก็จะเป็นห้องแรก ก็จะประมาณนี้เนาะ มีตู้เสื้อผ้าให้ ห้องที่ 2 นี่ฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้อง master bedroom นี่ครับผม โอเคฮะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ก็ระเบียงครับผม ขอบคุณครับ